การประชุมสภานิติบัญญัตินัดที่สองวันนี้เริ่มเริ่มจากการรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติและรองประธานส่วนวาระแรกคือการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วงเงิน สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทคาดจะพิจารณาให้เสร็จในวาระรับหลักการภายในวันนี้ เลขาธิการกกต.เตรียมตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีกระบวนการสรรหาสมาชิกสปช.บางจังหวัดไม่เป็นธรรมเพราะถูกล็อกสเปคจากผู้ว่าราชการจังหวัดไว้แล้วระบุหากเป็นไปตามข่าวถือว่าทำผิดพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการสรรหาสมาชิกสปช.ที่กำหนดไว้ ผู้ค้าบริเวณชายหาดหัวหินทั้ง ยี่สิบสอง ร้านเร่งเก็บข้าวของหรือถอนสิ่งปลูกสร้างล้ำชายหาดออกจากพื้นที่แล้วด้วยความทุลักทุเลเพราะเส้นทางค่อนข้างแคบต้องทยอยขนย้ายกันทีละร้านเพื่อให้คณะกรรมการเข้ามาจัดระเบียบคาดไม่เกินสัปดาห์หน้าผู้ค้าทั้ง ยี่สิบสอง รายจะกลับมาขายของใหม่ได้ในพื้นที่ที่กำหนด มีรายงานนะครับว่าหญิงชาวไนจีเรียวัย สามสิบห้า ปีเสียชีวิตที่สนามบินในกรุงอาบูดาบีเจ้าหน้าที่ระบุว่าเธอมีอาการคล้ายกับติดเชื้อไวรัสอีโบลาซึ่งทางการได้พาสามีและเจ้าหน้าที่การแพทย์ที่สัมผัสกับเธอแยกไปกักตัวไว้แล้วครับ